สวัสดีครับ ไม่มีอะไรครับนอกจาก แนะนำอาหารพื้นบ้านนะครับ แบบแซ่บๆ เป็นต้มไก่แต่ว่ามื้อนี้เอาไปต้มนะครับให้น้ำจิ้มราดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับว่า สูตรของผมเนี่ยน้ำจิ้มของผมนะครับเป็นยังไง ส่วนการต้มไก่คือของน้องภูมินะฮะน้องภูมิไข่กล้องอยู่นะฮะแต่ต้องบอกว่าอร่อยมากนะฮะอันนี้คือเท่เลยครับ เท่แบบอันนั้นเลยเนาะเบิ่งพร้อมกันครับดูมาเลยครับว้ายเนาะที่เด็ดครับที่เด็ดนะครับอันนี้ห้วยอันนี้ลงไปนะครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะยั่วๆครับ